เอส วี ไอ ครับ เคยเทรดแต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ผลิตประเภทวงจรไฟฟ้าครับ อิเล็กทรอนิกส์นะ อืม เทคโนโลยีชิ้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับ งบเป็นไงมั่ง ดูรายใหญ่ก่อนดีกว่านะครับ โห รายย่อยถือน้อยมากเลยอ่ะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ โห เจ้าของถือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากครับ แถมมีบริษัทถืออีก เยอะครับ เยอะ งบเป็นยังไง ไหนดู กำไรทรงๆครับ ทรงๆนะ สี่เก้าหนึ่ง แปดศูนย์สอง สามเจ็ดหนึ่ง หกแปดหก นะครับ ก็ อาร์ อี ก็โอเคเกิน สิบ ครับ ปันผลก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็พอไปได้ครับ แต่ไม่เยอะนะ ไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ดูกราฟหน่อย กลับเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว เพราะยังไม่หลุด สี่บาทสี่สิบเก้า สตางค์นะครับ ภาพใหญ่ครับ อืม สร้างดอยไว้สูงสุด สิบเก้าบาทเก้าสิบหก สตางค์ครับ โอ้ สูงมากเลย เข้าตลาดปีก่อนปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ทำฐานอยู่ สามสิบเอ็ด สตางค์ครับ ทำกรอบแนวต้านอยู่ หกจุดห้า ครับ อืม ถ้าตรงนี้เบรกได้ขึ้นต่อเนี่ย มันก็เคยจะถึงจะถึงจะถึงนะครับ แต่มันก็ย่อก่อน เพราะมันเป็นแนวต้านที่แข็งมากครับ ปรับฐานไม่แน่ใจเป็น circuit break หรือเปล่า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ครับ ไปดูเด จัดทรงเส้นก่อนโอ้โห อันนี้ตีลำบากมากนะครับ นี่ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า สองบาทสามสิบ อ่ะ สองบาทสามสิบ นะครับ เส้นสองร้อยวันบอกว่า สามบาทสามสิบ สามบาทห้าสิบ แล้วกัน จะมองเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ผมบอกว่ากรอบเนี้ย มัน มันชนแนวต้านแล้วนะครับ ถามว่าถ้าเกิดมันเบรกหกบาทห้าสิบนะเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้เนี้ย ว่ามีกี่อันนะครับ ไอ้หกบาทกว่าเนี่ยมีกี่แนวต้าน อันนี้นับหนึ่งเห็นไหมเนี่ย เนี่ยหนึ่งเห็นไหม นะครับ อ่ะ อันเนี้ยสอง เห็นไหม สองดอยเห็นเห็นครับ สองดอยเห็นเห็น วี ไอ จะไปต่อไหมใช่ไหม นี่ตอนนี้มันไซด์เวย์กรอบใหญ่อยู่ครับ ใหญ่มาก ไม่ต้องทำกันแล้วละกลุ่มผม คุยแต่เงินติดล้อนี่แหละ นี่ครับ ไซด์เวย์กรอบใหญ่เลย กรอบระหว่างหกบาทสิบห้าตังค์ถึงสี่บาทสิบแปดสตางค์ แต่เราไม่ควรหลุดรอหลุดสี่บาทสิบแปดนะ หลุดสี่บาทสี่เก้าก็บ้านใครบ้านมันละครับ แนวต้าน แนวรับ เดี๋ยวผมตีก่อน แนวต้านใกล้สุดตรงนี้นะครับ แนวต้านถัดไปตรงนี้นะครับ อ่ะ อย่างนี้ครับ ราคาปัจจุบันห้าบาทนะ แนวต้าน แนวรับแรกสี่บาทแปดสิบห้ามหลุดนะ แนวรับหลังพิงฝาอยู่สี่บาทห้าสิบสี่สตางค์ครับ เพราะถ้าเกิดมันมาถึงสี่บาทห้าสิบสี่สตางค์เนี่ย สี่บาทสี่สิบเก้าเส้นม่วงก็ไม่เหลือครับ ไม่ต้องรอหลุดสี่บาทสิบแปดตังค์นะ นะครับ นี่นี่นี่ดู เขาขึ้นมาก็ไกลอยู่นะครับ นะ แนวต้านแรกถ้าจะขึ้นต่อต้องห้าบาทยี่สิบกับห้าบาทห้าสิบให้ได้ก่อน แล้วจะไปเห็นหกบาท นะครับ เห็นหกบาทนะครับ ดูภาพใหญ่ สรุปแผนไปแล้วนะ เห็นไหม เนี่ยมันเป็น เนี่ยครับ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันเป็นแนวต้านมานานครับ แถมมาเจอตรงนี้อีกเนี่ย เนี่ยกรอบเนี้ย กรอบเนี้ย เป็นแนวต้านมานานครับ ไม่สามารถผ่านหกบาทห้าสิบได้หรอก เพราะว่ามันยากมากครับ มันต้องอาศัยวอลลุ่มหนักๆมากกว่านี้ครับ ถึงจะมาผ่านตรงนี้ได้เนาะ แล้วหุ้นตัวเนี้ยก็ไม่เคย เขาเรียกนะ หกบาทห้าสิบเนี่ย มันอาจจะเป็นรอบสุดของเขาก็ได้ครับ แล้วเขาก็ค่อยๆปรับตัวลง ลงมาที่ประมาณใกล้ๆสองบาท ถูกไหม อืม ต้องระวังด้วยนะครับ เทรดนะ เพราะว่าเขาเราเรามองสิบกว่าไม่ได้นะครับ อย่างนี้ มองหกบาทห้าสิบพอครับ หรือว่าหกบาทนะ นะครับ แผน SVI ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ